สวัสดีค่ะพบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทุยโชค Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหมีแพนด้าสัตว์ประจำชาติของจีนค่ะเราไปดูกันนะคะว่าเราจะสามารถเรียกเขาเป็นภาษาจีนได้ว่ายังไงบ้างค่ะ ถ้าเราจะเรียกหมีแพนด้าเป็นภาษาจีนนะคะเราจะเรียกว่าต้าฉงเมา ต้าฉงเมา และสำหรับประโยคที่นิดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกว่าหมีแพนด้านะคะมีขอบตาดำเราจะสามารถพูดประโยคนี้ได้ว่า大熊猫有黑眼圈大熊猫有黑眼圈大熊猫ก็คือหมีแพนด้านะคะ有แปลว่ามีค่ะและ黑眼圈ก็คือขอบตาดำนั่นเองนะคะรวมกันทั้งประโยคค่ะ大熊猫有黑眼圈หมีแพนด้านะคะมีขอบตาดำนั่นเองค่ะ สำหรับคราวหน้านะคะภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อนสวัสดีค่ะใจเจียน